สวัสดีค่ะนุ้ย Thai Skills Beta Page มาเปลี่ยนให้พี่รอจุสุไล่ไปดิเนครุไล่ไปแล้วแชร์รีลงไปในสกาล้องนี้ก็จ้ะเหรอลิอืมโกอ่ะดิสกาล้องเปอร์ไล่แต่คามาดิสกาล้องนี้ทุกคนเปอร์ไล่แต่คามาไม่ติดตาอูบ่เนาะだแม้ไอ้ห่านี่อ่ะอดิเป๋ยก็ตะมือแท้ตงย่าราลิไม่เหมาะผู้เนาะไอ้สกาล้องนี้ก็ล่ะไอ้สกาล้องนี้ก็ไล่ไปแล้วเปอร์ปะไปมั้ยไอ้สกาล้องนี้อ่ะบาแล่สองรอบพรสองสกาล้องนี้เพราะเพราะ အဲ ара, op, ado, ့တော oh. no? ့ဘာလ oh. no? hey, ိ marine marine. ု့ပြေ oh. no? ာလိုက oh. ်တာ ਨੇ 음ယုတ်တရတွေးမိမဲ့အဖြေကတော့ကြားဘူးတဲ့သူတွေဆိုလို့ရှိရင်ယုတ်တရတွေးမိမဲ့အဖြေကတော့ဘာကြောက်လဲလို့အဖဲကြောက်ဆိုတော့တော့เนาะအာဘာကြောက်လဲတော့မို့အဖဲကြောက်ဆိုတော့ဗောနော်အဲအဲ့လိုအသေးပေမျိုးကိုယုတ်တရစဉ်းစားလိုက်မိတယ်ဒါဆိုလို့ရှိရင်အဲဒီစဉ်းစားမိအသေးပေนั้นဆက်ဆက်ပြီးတော့သုစကလုံးလေးကိုတွားပြကြည့်မယ်ဥကမာအဖြစ်ကိုယ်ကဘာမေးဘာကြောက်လဲလို့မေးလိုက်တဲ့ခါမှာကိုကဘာလို့အဖဲကြောက်ဆိုတော့ because ตเนาะโฟร์โดเอสโตสเรสคาร์งเนี่อะที่เบมีโอเนี่ยสาวมิโอมาเปลี่ยนผีโลย่ายเพราะเพราะพระเจ้าสุดาอุปมาอาพี่ทำไมไม่มาทำงานคะทำไมไม่มาทำงานคะพระเจ้าอารมณ์งมาลาลาเลยเพราะหนูไม่สบายค่ะเพราะหนูไม่สบายค่ะพระเจ้าเลสโซโรจะมานีมากรังโลวายเชนเพราะ หนูไม่สบายค่ะอ้เพราะสุเเบเจ้าสุดโตสสกเลอรยนี่ยสเพียวชาีเพะอะพาชิตเลยเพราะอะไรพาเจ้าเลยเพราะอะไรพาเจ้าเลยเพราะอะไรพาเจ้าเลยไร้เพราะตอนนี้เลยเพราะว่าสวานน่เลยอจอดเพราะว่าเบเจ้าสุดโตเดูเลยเพราะว่าเพราะว่า น้าโรงงานเนี่ยมาเพราะว่าหนูไม่สบายค่ะพ้าเจ้าเลสโซโรจะมาหนีมากรองโรบาเชเพราะว่าเพราะว่าน่าจะกลัวหรอเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นาจา้าเจ้าเอดา,จาดเจ้าสสวะเดบเบมิโอกเปลี่ยนมีอะชิกาบ reason อาจารยอาจารย์เปลี่ยนย่อสูบเบียนมาเดบเบเปลี่ยนโลยายเพราะฉะน,นัาา้นจ้าเจ้าหมเพราะฉะน,นั้นเพราะฉะน,นั้น အဲ့တော့ prox ကိုနောက်တစ်ခွအနည်းနဲ့ဗာတုံးလေးနိုင်လဲဆိုလို့ရှိရင်တို့ကနားထောင်လိုက်တဲ့အခါမှာအဲ့ဒီတချင်းတစ်ပုတ်ကအဲ့ဒီစကားလေးတစ်ခွကအဲ့လူတယောက်ပြောလိုက်တဲ့စကားလေးတစ်ခွကနဝင်းချိုးပြီးတော့မှနားထောင်လို့ကောင်းတယ်၊တာယာနားပြောပွဲဖြစ်တဲ့အခါမျိုးမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ prox နဲ့လဲသုံးလို့ရတယ်။ဥပမာကျွန်တော်ชอบฟังเพลงนี้เพราะว่า มันฟังเพราะมากฉันชอบฟังเพลงนี้ชมาดิทัชเช่นนะทางอาใจเด้เพราะว่าปาเจ้าเลยสระมันเพราะมากไอ้ยังกูมาหน้าทางโลกกางโลกนะคะไอ้รถเพราะสวยสกลงอ๋ออาเบเจ้าสดโ๋อสบิยาสกาเลอสัลลูยาดาบินนวเวนโชเล่น้าทางโลกกางเน่ တော့ตายอ่ะนาပြောไว้ဖြစ်တယ်ဆိုတော့စကားအသေးဘယ်မှာလဲတွုံးလို့ရပါတယ်ရှင်အဲ့တော့ခ ్రో ရာဒီနေ့프론နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အကြောင်း ᱟ လေးကိုတင်ခဲ့ပါတယ်နောက်ထပ်ဗီဒီယိုမှာဗာအကြောင်း ᱟ လေးတွေကိုတင်ပြခြင်းတဲ့လဲဆိုတော့ကိုမန့်လေးတွေမှာမှတ်ခဲ့ပြေးပါနော်ခ ్రో page လေးကို like share follow နဲ့ subscribe လေးလုပ်ခဲ့ပြေးဘူးမမေ့ပါနဲ့နော်နောက်ထပ်ဗီဒီယိုမှာပြန်ဆောင်ပါမယ်ဘိုင်ဘိုင်ค่ะ